สวัสดีครับ ทุกๆท่าน หวยนำโชค RS วันนี้จะสรุป ชุด สองตัวบน สามตัวบน งวดวันที่หนึ่งทับ เก้าทับหกเจ็ด โดย เราได้รวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขดังนี้นะครับ ดูที่หลักสิบก่อนนะครับหลักสิบของเรา ได้เด่น ที่เลขหนึ่งกับเลขห้า นะครับรองที่เลขสามนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยของเรา ให้เด่นที่เลขหนึ่งกับสองนะครับ รองที่แปดกับเก้านะครับรองแปดกับเก้า อ่า อ่าเลขชุดสองตัวบนเด่น นะครับ เด่นที่เลขแปดหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าสองสามหนึ่งสามสองหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ชุดรองก็สามแปดห้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับ อ่าเราก็ ชอบ ที่หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง สามหนึ่งสามสองแล้วก็หนึ่งสี่ ห้าชุดนะครับ อ่าอันนี้คือเลขชุดสองตัว สำหรับ เลขสามตัวที่ เรา ดูแต้มดูอะไรแล้วนะครับก็ชอบที่ สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปดนะครับ อ่าก็ คอยดูผลใน วันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับ อ่าว่าผลสรุปนี้จะ ตรงกับ ที่การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือไม่นะครับ สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด นะครับสองชุดเน้นๆนะครับ แล้วก็เราได้ คู่โต๊ดหมายถึงว่าน่าจะมาสองตัวแต่อีกตัวหนึ่งท่านก็จับใส่เองนะครับ นะ อ่า ก็มี หนึ่งสองคู่โต๊ดนะครับหนึ่งสี่ห้าสองห้าสี่ ท่านชอบเลขอะไรก็จับใส่อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเพื่อ เป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ เราก็เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ ลองศูนย์ห้าหก นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หวยนำโชค RS นะครับ